สมัยเลิสบายดีหมอสุคนสมพรขออนุญาตวอกเป็นภาษาลาวเพื่อมอบบทเพลงนี้ให้คนลาวมมสุขนเสียงบทเพลงนี้มีื่อว่าคนลาวย่าฝ่าเดือดหอนซึ่งสิเป็นในแดนนั้นกระเซินมาติ่ตามและครับชมพร้อมๆกันน้ำตาหลั่งงไลเมื่อได้เห็นเขาเดี๋ยวนี้ประเทศลาว กำลังพบคนยุ่งอยากมีลายบันหกักกำลังเข้ามาในประเทศเราพ่อแม่พี่น้องทุกเผ่ามานั่งโสกเศร้าและเสียใจน้ำตาลังไายเมื่อได้เห็นเขาว่า โควิดนี 19, ina, mà, ้นะมันเข้ามาทำลายเบ้านเฮาโควิด19ยังบ่เศายังบ่ทันหายยังซ้ำเติมน้ำท่วมเบิกลายมาทำลายแต่เนื้อหอดตาย อุปาทกภัยอยูบ่แก้วใส่ยาบุร สาบสินสิ่งของที่มีสูญหายีวีตไปหมดสู่อันวางเมียงแรลงทองเที่ยวนั้นในปัจจุบันมันทึกเสียหายไปทำมาซัดทำลายเือนสานบานงัวควายเสียหายหมดสู่ย่างขบวอนคนเล่าอย่าเฝ้าผิดเที่ยงกัน เรื่องอื่นจองอย่ากำกินหยุดสะก่อนเรื่องอื่นอย่าเฝ้าเดือดหอนจองสวยกันแดทโทษช่วยกันย้ำยัำกลำบากจนขอวอนคนเล่าทุกคนจงสู้แหละอดทอนสู้ไปพร้อมกัน อุปาทกภัยอยู่บ่แกวใส่ยาบุรีสาบสิ้นสิ่งของที่มี สูนหายชีวิตไปหมดสู่อันวังเวียงแรงทองเทียวนั้นในปัจจุบันมันทึกเสียหายไปธรรมสาสทําลายเหือนสานบ้านงวควายเสียหายหมดสู่อย่างขอวอนคนเล่าอย่าเาวาผิดทียงกันเรื่องอื่น จงอย่ากงเกินหยุดสะก่อนเรื่องอื่นอย่าเฝ้าเดือดนอนจงช่วยกันแดชทนช่วยกันยำยักลำบากจนขอวอนคนเล่าทุกคนจงสู้และอดทนสู้ไปพร้อมกันขวอนคนเล่าทุกคนจงสู้และอด ทนให้พ้นจากเหตุการณ์นี้ขอขอบใจหากว่าผิดประการใดขอโทษขอภัยทุกทุกทานกล่าวคำว่าสบ,บายดี